สวัสดีตอนนี้เกมไมค์ครับ ใช่มันคือ Minecraft มันคืออะไรมันไม่ใช่ ก็มันคือ Minecraft ถ้าไม่ใช่ Minecraft ก็ไม่ใช่ ก็คือ Minecraft พูดอะไร รอรอหน่อย สคริปต์เลยดีกว่า เดี๋ยวนะ มันลงมอดไปมอดหนึ่ง เดี๋ยวมอดผี ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม มันลงมอดถูกเชื่อบาย ลงมอดที่เกี่ยวกับคนที่มีชื่อว่า ฮิปโปบาย ฮิปโปบาย ใช่เลยฮิปโปบาย ปึ๊บวางวาง เตาเผาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืม เฮ้ยเตาเตาเผาเตาเผา ตกครับมัน อืม เออ สลับมันก็ได้ จะเปิดไหนนะก็จะเปิดแหละ โอ้ my god creeper เราใจจริง creeper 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 เออ creeper ผมคือ creeper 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 สุดน่ากลัวสยองขวัญ แถมสามารถฆ่ามันได้อีกด้วย ทางขึ้นเลย สำรวจกันต่อ เราตัวครับทิ้ง ใช้อะไรในการต่อสู้อะ เดี๋ยวค่อยไล่เอาทอส ไปเดินทางกัน ต่อซึ่งได้เห็นว่า ยังใส่สกินเดิมอยู่ creeper อยู่ไหนแล้ววะ ผมจะไม่ตุยหลัง ผมจะไม่ไปตุยนะ หวานไหม หวานไม้ก็ได้ ยังไงก็ได้ ตอนนี้ต้องการไม้ ไม้อะไรก็ได้ เปิดเสียงกัน creeper creeper มาแล้วไม่เห็นชิบหาย อืมเก็บเก็บ เราจะออกจาก ป่านี้ ก่อนนะ เออ เสียวๆเจอ creeper ว่ะ อืมพี่เต้ แตงโมเยอะ มันคือป่าของพี่เต้ติดไฟไหม้ เปิบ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 สร้างบ้านต้นไม้ดีไหมวะ ไหนดูตี มันติดอยู่บนเกาะจริงเว้ยเออไป let's go my god วางมาวางไป ทำไมมันเหนียวอย่างนี้มันนี่อูแต่ อ๋อลืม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  หลอดอยู่ข้างล่างนี่หลอดหัวใจอะอยู่ข้างล่าง เจอ จี ทู เอ็ม แอล จี บล็อกพร้อม เราพร้อม เอ็ม แอล จี วิ่งต่อบล็อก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 โอ้โอ้ my god ไปต่อบล็อกไอ้ อืม อืม ค้าง เยอะ โอ้ นั่นมันฟักทองจังเลย ไม่รู้ชื่อนี้ได้ไงก็ตามมันก็เถอะ เออ แกะสลักไหนได้ไหม แกะสลักเออ มันแกะสลักยังไงแล้ววะ เออฟักทองมาก่อน ทำไฟฟักทองได้ก็ยังดี ทำไม่ได้ อืม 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 อืมมา อืม ทำไมกูคิดเป็นเรื่องนั้นได้วะ อืมเฮอร์เลอร์สกายบ็อกซ์มีนี่ เต็ม ปั๊บ ดอกไม้สำหรับตัวเอง เต่า อาจารย์อูเก กังฟูแพนด้า ภาคแปด เอาแล้วทำไมตอน ฝนตกมันลงน้ำวะ ขึ้นมาหน่อยดิเฮ้ยเหงาเนอะไป ดอกไม้ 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 ผมอยากเล่นกับเพื่อนนะ แต่เพื่อนมันไม่รู้จักดิ ไม่รู้จักลาย อืม อืม แต่ เอออันนี้ยังใช้ได้ใช้ได้ มานี่ไงเจ้าวัว มานี่มา ไป อ้าวแล้วทำไมมันเกิดตรงนี้ได้วะ ต้นเดียวอยู่ด้วยนะ ทำไมตั้งต้นเดียวทุย มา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  แบบ ไม่มี monster ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ขอมองจากที่สูงก่อนแป๊บนึง เปิบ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  ฝนตกตาม อืม ไม่มี monster แต่เผื่อมี monster ก็ต้องไปก่อน แล้วค่อยหาเรื่อง กระบวงจะอะไร เฮ้ยวัดมาไงเฮ้ย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยหายเอา มา ครับ เกิน โอเค หวาน สติ๊กไม่มีเอาสติ๊กมาลองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามา เอามา ต้องการจัดระเบียบของให้มันดีก่อนตอนนี้ตัว รกมากกันเลยอ่ะ ดอกไม้ไว้ตรงนี้ นี่นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ อืม ของเก่าก็ไปตรงนี้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ไหน ปัก ปักไม่ได้ พัเธอเขาเออแหละ แกะดำเออแกะดำแกะดำ แกะดำชงโงมุระ แกะขาวนี่ว่า ต้อง เอ็ม แอล จี ลงไปแล้ว กูว่าไม่น่าถึง วิ่งวิ่งวิ่งไปน่าจะถึง ถึงแน่นอนถึงยมโลกแน่นอน เอามันต้องใช้น้ำตาลกับไข่ น้ำตาลหาจากอ้อยได้ สาม สามสองหนึ่งอ่ะล้อเล่น ใครมันจะไปกระโดดวะวะเออนะ ล้อเล่นนะเมื่อกี้ไม่ได้กระโดดจริง มามามาโอเค อันนี้อันนี้เตาเผาเตาเผากระเด็นเข้าตัวกระเด็นเข้าตัวไป ต้องลงไปเอาสินะ ไอ้ข้างบนก็ ลอยไปละ หินหาง่ายอยู่แล้ว ส่วนดินนี่หาได้ทุกที่อยู่แล้ว หาใหม่ ใช่หาใหม่ รับรองกุ้งเทมโนมูระ ไนกี้และเจเจ ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อลูกขนหน่อย เดินเข้าป่าคนเดียวนั่นก็ไม่ใช่เรื่อง หันหลังกลับ เร็ว หันหลังกลับหันหลังกลับ บล็อกมาบล็อกมาบล็อกมาเฮ้ยบล็อกมา บล็อกบล็อกมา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  ที่เดิมที่เดิมกลับที่เดิม เดี๋ยวมีมอนเกิดอีก ตึ๊บวางก่อน วางอันนี้ก่อน วางทอส ไม่มองวางตรงกลางวะเฮ้ยไปเร็ว ตัวอะไร มีอะไรเนี่ย แกะดำ มา ปึ๊บ ปึ๊บ ขยายขยายโอเคต่อ ก็ลอยฟ้าสกายบล็อก เฮ้ย มันไม่ตกใช่ไหมบอกตูที มันเสียวตกจังวะ มันไม่ตกกับมันไม่ตกไหม กลัวอะไรเลย โอ้ my god ถ้ามีสถานเกลตันข้างหลังใช่ไหม ตัวโต๊ดโต๊ดโต๊ดจะมีกระถินชาตินี้ไม่ได้ อู้ยายายากดกด ตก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  ขอให้ได้เถอะชาตินี้ จะออปปี้ให้ดู ปกสกิลเอบีสกิลบีเจลิกสกิลตายสกิลโอ้ my god ตายสถานเดียวสกิล ลง โอ้ my god หวาดเสียวเหลือเกิน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็มากพอแล้วนะ ฝนตกระแวงตาทุกคน บ๊ายบาย